สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TikTok ของผม มาใครที่เวล50 54นะ ผม54นะ ถ้าไปอัดแล้วมันตายบ่อยมา ผมแนะนำให้มาสามานก็ได้นะ ถ้ามาอาธรรมก็ได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่อสรพิษนะทุกคน ก็คือผมมาอัดงู60ฮะ ดูว่างูผมจะวิ่งขนาดไหน ดิฟแล้วฮะ งูเริ่มจะดิฟแล้วตอนนี้ งูบอกว่ามันยิงอย่างตรงไหนเนี่ยยังหาไม่เจอ <laughs> ไปฮะ สามารถมาปั่นได้นะตรงนี้นะ อสรพิษนะ งูสีเขียวนะทุกคน ลองดูครับ 54 นะ จะเวลเรื่อยๆยาวๆครับ
I can tell you want me. I can show you how. I can tell you want me.